สวัสดีเช้าวันทำงานวันที่สองของปี สองพันยี่สิบหก ค่ะทุกคน วันนี้ก็ฝนจะพาทุกคนนะคะ มาดูนะคะ ชีวิตแม่บ้านเกาหลีของฝนที่แบบว่า การที่อยู่ที่เกาหลีแบบ สองคนกับสามี แล้วคือ ไม่มีลูกอะมันน่าเบื่อขนาดไหนหรือมันน่าอยู่ขนาดไหนกันน่าอะไรอย่างนี้เนาะทุกคน ชีวิตฝนก็คืออยู่ที่นี่พยายามใช้ชีวิตให้ชิลที่สุดเลยนะทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้คือ มันไม่ชินใช่ไหม มันรู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไม่ ไม่สบาย อึดอัด จังเลยแย่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วประกอบกับก่อนหน้านี้คือฝนกับป้าตั้งใจอยากจะมีลูกกันมากเลย คือตั้งใจกันมากแล้วคือ เราแต่งงานกันมากี่ปีแล้วนะสองไหมสองหรือสามปีจำไม่ได้แล้ว มันไม่มีไงแล้วแบบก่อนนั้นเราก็รู้สึกเฟลกันเนาะก็แต่ว่าปีนี้ก็คุยกันแล้วว่าเออเราไม่ซีเรียสเรื่องการมีลูกแล้วนะแต่ว่าเรามาวางแผนกันเถอะว่าเราจะใช้ชีวิตแบบสองสามีภรรยากันยังไงให้มีความสุขที่สุดไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรือว่าอยู่เกาหลีทุกคนก็วันนี้ ตื่นเช้ามาก็คืออาบน้ำล้างหน้าแล้วทุกคนเราจะบอกว่าทุกคนดูหน้าฝน คือ ฝนเป็นคนผิวแบบเขาเรียกว่าอะไรโทน T-zone อะเป็นหน้าแบบ T-zone อะทุกคน การดูแลใบหน้าคือของฝนคือต้องบอกว่ายากไหม อาจจะไม่ยากแต่ว่าเราเราไม่เคยดูแลแบบจริงจังสักทีเฉยๆมันก็เลยทำให้ใบหน้าของเราแบบแห้งมากมีริ้วรอยเยอะมากนะทุกคนนี่เลยอันนี้คือใบหน้า สดๆที่ล้างหน้าเสร็จแล้วใหม่ๆเลยนะคะทุกคนแล้วยังไม่ได้ลงอะไรเลยแล้วคือแบบว่า หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วนะกิจกรรมของฝนตอนเช้านะคะทุกคนอันนี้ก็หันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ฝนขาดไม่ได้เลยนะตอนนี้ คือปกติ ฝนก็จะใช้เป็น มาร์คแผ่นแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ฝนไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้นะสามีก็สรรหามาให้เนาะหลังจากที่ฝนบอกว่าเออฉันจะดูแลตัวเองแล้วนะเพราะว่าหน้าแห้งมากประกอบกับตอนนี้ที่เกาหลีคืออากาศมันติดลบทุกคนหนาวมากเลยหน้าเราก็แห้งมากพอหน้าแห้งมันก็จะมีริ้วรอยกระฝ้าอะไรขึ้นมาเยอะใช่ไหมฝนก็เริ่มมาใช้มาร์คแผ่นแล้ว บอกเลยว่าฝนใช้ทุกเช้าทุกเช้าเลยนะทุกคนแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรามันแบบรู้สึกว่ามันมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะรู้สึกได้เลยจากคนที่แบบไม่ชอบใช้ไม่ชอบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยพอเรามาดูแลตัวเองคือมันดีมากฝนใช้ตัวมาร์คแผ่นแบบเนี้ยหมดไปสามกระปุกแล้วแต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ก็สามีซื้อยี่ห้อไหนมาให้ใช้ก็ใช้ แต่อันนี้คือหอมนะ แล้วยี่ห้อนี้คือนางสั่งมาแบบสองแบบไง แล้วคืออันนี้คือนางซื้อเป็นแบบ แบบแผ่นมาร์กเต็มหน้าแบบนี้มาให้ด้วย วันนี้ฝนก็เลยจะจะใช้แผ่นมาร์กตัวนี้นะคะทุกคน ฝนใช้ไปแล้วอันนึงแล้วแบบว่า เฮ้ยรู้สึกว่ามันดีมากเลยอะทุกคน มันเย็นมากเลย มันไม่ใช่เป็นมาร์กแผ่นแบบเป็นผ้าเหมือนแบบ เอ่อ ทั่วไปไง เออ อันเนี้ย ทุกคนดู เดี๋ยวเอาให้ดูนะ สามีมาดับฟัน เราต้องไปทำงานตอนนี้ <laughs> นี่แหละชีวิตที่ยิ่งเล็บลิ่งเร่งเร่งรีบของฝน ทุกคนแกะซองไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวมาร์กแผ่นแบบน่ะ คือมันต้องใช้เวลาไง แต่ว่าถ้าเป็นไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ต้องใช้ก็ได้ ก็วันนี้เราก็จะใช้ตัวนี้ก่อน ตอนแรกว่าจะทาอันนั้นให้ดู ก็จะใช้ตัวนั้นให้ดู แต่ก็วันนี้ใช้ไอ้ตัวนี้ให้ดูก็ได้ อ้าวมันเปิดยังไงเนี่ย อ๋อ <laughs> มันต้องหมุนออกแบบนี้ แน่ใจนะว่าเธอเคยใช้สุภาพร ก็นี่ อุ้ยแม่ อุ้ยน้ำมันเยอะมากเลยอะทุกคน ว้าว น้ำมันเยอะมากเลย เดี๋ยวนะต้องจัดการผมก่อน เพราะว่าตัวเนี้ยฝนเห็นแบบว่าอินฟูหลายๆคนนะ เขาแบบว่า เขามารีวิวให้ดูอะ คือมันไม่จำเป็นแบบต้องทิ้งไว้สิบหรือสิบห้านาทีนะ บางคนคือเขาแบบว่าเร่งรีบในการไปทำงานแบบนี้แหละ เขาก็จะเน้นใช้เป็นมาร์กแผ่นแบบนี้นะทุกคน คนรู้ไหมว่าเขาทำยังไง เขาแค่เอามา เอาแผ่นมาร์กมา ฝนจะได้นะ เพราะว่ามัน มันเราได้ใช้แค่แป๊บเดียว ฝนก็จะเอามาแค่แผ่นเดียวแบบนี้ แล้วเขาทำแบบนี้นะทุกคน นี่เลย เขาเอามาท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 าหน้าทุกคน เฮ้ยมันเย็นมากเลยอะ คนแล้วแบบ มันแต่งหน้า คือคนที่ชอบแต่งหน้านะ เขาบอกว่า มันแต่งหน้าติดทนมาก แต่ว่าส่วนตัวฝนคือเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้า แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าเราแบบ มันดีมันชุ่มชื้นขึ้นนะทุกคนเอาให้ดูนะ แบบหน้าสดๆนะคะ นี่คือล้างหน้ามาใหม่ๆ ปกติแล้วฝน ถ้าฝนมีเวลานะ ไอ้แผ่นตัวเนี้ย ฝนก็จะแปะไว้ประมาณสิบห้านาทีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบเนี้ย ถ้ามีเวลาฝนก็เอาไว้นู่นแหละ สามสิบสี่สิบนาที มัน มันฟินดีอะทุกคน แล้วยิ่งเป็นแผ่นอันนี้ด้วยนะ ไอ้แผ่นตัวที่ว่าจะเอาให้ดูตอนแรกอะ มันเย็นมากอะมันเย็นแล้วคือมันฟินมาก ก็นี่เลยทุกคนเวลาเร่งรีบเราใช้เป็นแผ่นตัวนี้ได้ นี่แล้วแบบเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าเราแบบ มันฉ่ำมันอิ่มน้ำต้องบอกก่อนนะฝนใช้มาแล้วสาม สามกล่องนะ อันเนี้ยถึงได้ขนาดนี้นะทุกคน ต้องใช้คำว่าขนาดนี้นะ เพราะถ้าใครเห็นหน้าฝนเมื่อก่อนอะ จะเข้าใจว่าเออใช้คำว่าขนาดนี้ได้ได้เลย อืมเอาดูเป็นคนที่แบบว่ามีริ้วรอยมาก เพื่อนๆสมัยเรียนจะรู้ว่าเฮ้ย ไอ้ฝนคนมีริ้วรอย แล้วคือฝนมาใช้ พอฝนมาใช้ตัวนี้แล้วคือดีมากเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขายนะ แต่ว่า คือมันดีเราก็อยากมาบอกต่อ ก็ทุกคนก็ไปหาดูแล้วกัน อุ้ยแม่ โอ้ยลืมอีกแล้ว แล้วคือเนี่ย ดูสิหกไปหมดเลยอะเอ้ยสุภาพเอ้ย อะไรเนี่ย ซุ่มซ่ามที่สุดเลยอะ ฉันซุ่มซ่ามมาก โอ้ตาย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  ตายแล้วไม่ใช่มันออกหมดแล้วเหรอ อ่ะโอเค You will show to me what you will use. เออ โอ้ย สามีใครเป็นแบบนี้บ้างเนี่ย กว่าจะโชว์ กว่าจะแบบ เอาให้ดูแต่ละทีแต่ว่าต้องมีข้อมูลเป๊ะอะไรเงี้ย ไม่งั้นนางไม่อยากเอาให้ดู แค่อยากจะเอาให้ดูว่าที่โอโบน่ะใช้อะไรนี่เลยนางใช้ของแบรนด์นี้นะทุกคน นี่
톤 이십팔.
เออ ก็คือสองอันนี้แหละทุกคน โอป้าเป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายนะคะ นี่นางใช้ของแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ตัวที่ฝนใช้เมื่อกี้นั่นแหละไอตัวมาร์กนั่นแหละทุกคน คือฝนชอบนะ ส่วนตัวเลยคือฝนชอบนะ คนมาละนี่ <laughs> เยอะมากทุกคน เป็นผู้ชายเกาหลีที่แบบส่วนมากคนเกาหลีเขาก็จะชอบดูแลผิวกันเนาะทุกคนนี่เลย นี่ ว่าชอบมีพี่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 แบบผู้ชายอะมาถามฝนว่าเออใช้ครีมอะไรเวลาอยู่เกาหลีโอเคโอเค you can use ใช้อันนี้นางก็ทดลองไปเรื่อยแล้วทุกคนจะบอกว่าครีมที่เกาหลีอะฝนมองว่าเฮ้ยมัน ฝนเห็นอินฟูคนหนึ่งเขาชื่ออะไรนะ จำชื่อเขาไม่ได้เดี๋ยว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 ไปดูอีกทีนึงนั่นแหละคือเขามาช็อปที่เกาหลีแล้วแบบว่า เขาเข้าเขาเข้าลิฟต์ยังเขาคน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 เลยทุกคนบอกครีมที่เกาหลีอ่ะมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มันไม่ได้แย่ บางครีมบางตัวถึงมันไม่ได้ดีมากแต่มันก็ดี แล้วเวลาคือเขามาที่เกาหลีทุกคนรู้ไหมเขาขนหอบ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 เลย คือพอเห็นคลิปแบบอินฟูคนนั้นอะแล้วแบบว่าเฮ้ยครีมเกาหลีมันครีมเกาหลีมันดีใช่ไหมแม้กระทั่งอยู่ในไดโซนะทุกคน คือมันเป็นครีมที่ราคาถูกมากสำหรับเทียบเทียบราคาครีมที่แบบที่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 โอลิฟยังอะแต่ก็มีแม่บ้านหลาย ๆ ท่านนะคะบอกว่าเฮ้ย ครีมที่ไดโซก็ดีมากเลยนะ มันแค่แบบห้าพันวอนอะไรอย่างนี้ทุกคน เดี๋ยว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 มาเมาส์กันต่อทุกคนเดี๋ยวถึงเวลาต้องแบบไปทำงานแล้วสามี สามีทาครีมเสร็จแล้วคือนางก็เสร็จเลยนะ แต่ว่าฝนก็ไม่มีอะไรหรอกฝนก็แบบว่าฝนก็ทาครีมเหมือนกันฝนไม่ได้ makeup อยู่แล้วฝนเป็นคนที่ไม่ชอบ makeup อยู่แล้ว ทาคงทาครีมแล้วก็เดี๋ยวไปเลือกชุดก่อนว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไรวันนี้ อากาศติดลบอีกแล้วทุกคน แต่ไม่รู้ว่าลบเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูว่ามัน เราต้องแต่งตัวแบบไหนยังไงถึงจะอยู่ในสภาพอากาศแบบนี้ได้นะทุกคน ไปกันค่ะ ตัวด้วยความรวดเร็ว เราก็พร้อมที่จะออกไปทำงานกันแล้วทุกคน ถ้ามีลูกคือคงไม่ได้แบบนี้ทุกคนคงจะวุ่นวายกับเด็กอยู่ใช่ไหมแล้วฝนเองก็คงไม่ได้แต่จะได้ตื่นตอนเก้าโมงอะไรอย่างนี้ หรือเจ็ดโมงฝนอาจจะต้องได้ตื่นตั้งแต่ตีห้าไหมเพื่อที่จะอาบน้ำแต่งตัวให้ลูก แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราพร้อมที่จะไปทำงานกันแล้วจ้าเอ้า ทำไมนั่งล่ะโยโบ언제 가요
갈 거예요. 아이고 <clears throat> 하나만 하고 할 거예요.
อ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปทำงานกันแล้วนะทุกคน